So moving on now to what should be our last event on this week's show, unless we get a knockout. Famous last words, I've probably invited one there. Famichai Nakhon Chokchai in the red versus Lukton Kiat Surya in the blue. one hundred thirty pounds for this fight.
เอาละครับผ่านคู่เอกนำรายการไปเมื่อสักครู่นี้ครับมะนาวหวานโอ้โหโชว์ฟอร์ม เอาชนะคะแนนไป สวยสดงดงามครับมาชมกันต่อคู่ต่อมาครับนั่นคือฟ้ามีชัยนครโชคชัยครับพบกับลูกต้นเกียรติสุริยะพิกัดน้ำหนักกันหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ประวัติความเป็นมากันสักนิดนึง ฟ้ามีชัยนครโชคชัยครับชื่อจริงว่าสราวุธหอมหวนเฮ้ยเป็นอะไรกับลิเกวะ ไม่หอมหวน นะครับเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีเป็นคนอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับคุณพ่อเอกพจน์คุณแม่สุพิน การศึกษาชั้นม สาม ครับพาพบครั้งแรกกับคุณคุณลุงใช้ชื่อว่าชาติสยามเมื่ออายุ แปด ปีได้ค่าตัว ห้าร้อย บาทผลการชกแพ้คะแนนหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนครับคนเดียวกันหมดป๋าจุนนครโชคชัยเทรนเนอร์ครับแก่นศักดิ์สอไพรงาม ชกมาแล้ว หกสิบ ครั้งชนะ สามสิบแปด แพ้ ยี่สิบสอง ครั้งสุดท้ายชนะคะแนน เซฟสอเพลินจิตที่ ชื่อเสเหรอครับเสสอเพลินจิตที่รังสิตครับ
ครับผมผู้สมัครฝ่ายน้ำเงินครับลูกต้น เกียรติสุริยะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงครับนายวัชระชุกขุนทศครับ เกิดสามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับปัจจุบันอายุยี่สิบสามปี เป็นคนอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาครับบิดามารดานายบุญส่งและนายนางลำพันธ์ครับ การศึกษาจบชั้นปวสครับ หัดมวยครั้งแรกกับหนุ่มมีชัยนครทองปาร์ควิวครับ ชกครั้งแรกชื่อว่าลมอีสานครับตอนอายุเก้าขวบครับลงมาได้ค่าบาดเจ็บสองร้อยบาทครับ หัวหน้าคณะครับหนุ่มมีชัยนครทองปาร์ควิวครับผู้จัดการนายชลอหลังกระโทกครับโอ้โหรับบทเป็นผู้สนับสนุนด้วยครับเทรนเนอร์ครับเปเล่สอศักดิ์แสงทองครับสถิติการชกครับชกหกสิบครั้งชนะสี่สิบห้าแพ้สิบห้า ล่าสุดชนะคะแนน ตะกรุดทองออ้นสุวรรณที่รังสิตครับผม
So, again, typical feel out round. Some solid kicks already coming in from Famichai in the red shorts. Lukton looking for the sharp elbow there as he came into the clinch. Towards into the last thirty seconds of the round now.
ปีใหม่ต้องระวังด้วยนะครับเรื่องของการเดินทางเชื่อว่ายังมีหลายต่อหลายท่านตอนนี้อยู่บนท้องถนนนะครับ เมาอย่าขับนะครับถ้าเกิดมีด่านและโดนจับจะติดคุก
ครับผม
อันนี้เป็นคติประจำใจผมเลย
ครับ
เมาอย่าขับถ้าโดนจับมีด่านจะติดคุก
ครับ ครับผมถ้าไม่มีด่านก็ขับกลับบ้านสบายๆครับ
นะครับ ใช่ครับ
ครับผม
พักสักครู่เดียว ศึกมวยดีลุมพินีทีสปอร์ตครับมาชมกันต่อยกที่สองบนเวทีครับ
ระหว่างฟ้ามีชัยกับลูกต้นครับในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับ มาชมมวยใหญ่ๆกันบ้างนะครับ ดูสิครับว่ายกที่สองจะเป็นของใครครับ มวยขวากับมวยขวาครับคู่นี้ ทางด้านฝ่ายแดงฟ้ามีชัยดูได้เปรียบรูปร่างลอยกว่าเล็กน้อยครับท่านผู้ชมแต่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินลูกต้นก็แน่นตันแล้วครับ
เตี้ยตันเหมือนพิธีกรเลย
ครับผม
โรเบิร์ตครับ
So into the second round, some solid kicks coming in from Famichai. His opponent now Lukton looking for the low kick, just trying to chop away at the legs.
เอาละครับบนเวที
Coming in.
ตื่นเต้นเร้าใจ เมาไม่ขับถ้าไม่เจอด่านนะครับอันตรายเหลือเกินช่วงนี้ด่านเยอะด้วยเอาละครับซ้ายกับขวาเมื่อสักครู่วางแข้งซ้าย เท้าหน้าเขาเรียกว่าสายไม่เรียกว่าเท้าหน้าสวยงามเหลือเกินครับฝ่ายน้ำเงิน เอาครับ ดุเดือดตื่นเต้นเร้าใจเสาสุดท้ายเสาส่งท้ายปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับคุณเจียชัย
เจอกันใหม่เสาร์หน้านะครับเริ่มเข้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
จะพูดทำไมวะ
มาพบกันกับปีใหม่ศักราชใหม่กับศึกมวยดีลุมพินีทีสปอร์ตนะครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ <laughs> เจอกันใหม่เสาร์หน้านะ
ครับ
ครับผม
พอเสาร์นี้เสาร์สุดท้าย
อ่าเสาร์หน้าจะเป็นปีใหม่แล้วปีหน้าปีอะไรอ่ะปีมังปีนี้ปีมังกรทองปีหน้าปีอะไร
มังกรหลวงครับ
So into the clinch there, just Famichai looking to use his height, pulling down on the neck of uh, Lukton. Good long knees from him going in there as well now.
ทางด้านลูกต้นโดนเขี่ยทิ้งลงไปครับเมื่อกี้ ฟ้ามีชัยได้วุฒยาวๆแล้วครับ โอ้ยมีเข่าหน้าครับ
มี เอส เอ็ม เอส ส่งมาบอกว่าอยากดูมวยมันๆต้องทนสามคนนี้พูดได้ได้
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่านี่เขาต้องทนต่อไปครับเพราะว่าสามคนนี้ไม่มีทางโดนปลด <laughs> โรเบิร์ต
So Lukton there just throwing Famichai down to the canvas there. Good elbow from him, Lukton as well.
อ่าครับบนเวที โอ้โหล็อกในแล้วโอ้โหคีบครับคีบเป็นตะเกียบเลยครับโอ้โอ้โหขุนเข่าคีบล็อกเงินโพแก้วครับแต่นี่ตัวสูงแต่อาศัยคีบครับ โอ้ทางฝ่ายน้ำเงินก็มีคีบสู้เด้งสู้เหมือนกันเลยครับยกที่สอง
คีบแล้วดึงลงมาแทงครับ
เริ่มจะออกอาวุธกันเยอะแล้ว
ทางด้านของ ฟ้ามีชัยโอ้โห เหนียวแน่นเลยครับ ข้อต่อแกทำด้วยอะไร ใช้ท่อประเภทไหน แน่นเหลือเกิน
โอ้โห ปลายยกแล้วโรเบิร์ต
So moving into the last thirty seconds of the round. Solid elbows going in as well now into the mix. Both just look for control with the clinch here as we move into the last seconds of the round. Referee there just trying to pull them off the ropes.
วันนี้คุณนกยอดชายเมาอยู่ที่อ้อมน้อยนะครับไม่มาทำงานพักสักครู่เดียว ศึกมวยดีลุมพินี T-Sport ครับมาชมกันต่อยกที่สามครับ วันนี้น่าจะเป็นคู่สุดท้ายแล้วนะครับของค่ำคืนวันนี้กับราตรีแห่งการพลิกล็อกส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับโรเบิร์ต
So into the third round now of our what looks like our last event, or last fight of the year, two thousand twelve. Fahmi Chai in the red, Lukton in the blue, into the clinch again. Some solid knees coming in from both fighters. Don't forget next year, tune in again, T-Sports every Saturday night. Some of the best action, best young up-and-coming fighters in Thailand today, brought to you by Petchyindee Promotions.
นี่คือคู่สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดุเดือดเร้าใจมาตลอดปีครับ ส่งท้ายปีนี้ด้วยคู่นี้แล้วก็หลับฝันดี เฮ้ยยังไม่ได้ช่องห้ามีต่อเนี่ยอ่า
ยังมีช่องห้าครับผมคู่เอกครับปากัดเพชรโพขาวแบบเพชรบุญส่งเพชรจินดาเอาครับโอ้โหมาดูมวยคู่นี้ก่อนครับทางด้านของฟ้ามีชัย ดึงลูกต้นลงมาแทงแล้วครับ อาวุธเข่าน่ากลัวเหลือเกิน กลัวว่าทางด้านของเจ้าลูกต้นท้องจะทะลุหรือเปล่าท่านผู้ชม โอ้ยแต่ทางด้านลูกต้นก็หัวจิตหัวใจครับ สู้ตลอดครับมีฮึดมีเถียงแล้วครับ ยังเดินเข้าหาทางด้านของลูกต้น
ซ้ายกับขวาตอนนี้เริ่มจะออกอาวุธซ้าย เอาแล้วครับช็อตหรือเปล่าโอ้ยโดนอะไรโดนฟันศอก โอ้โห ไปไม่ลามาไม่ไหว ที่เขาดูดีๆครับโดนศอกทีเดียวทิ้งตัวเลยโอ้กรรมการบุญพาปรากฏผลหันมาชูมือให้ทางด้านของ ลูกต้นครับเกียรติสุริยะเป็นฝ่ายชนะน็อก ไปในยกที่สามครับพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับ